ผักขะแยงมีดอกแล้ว ผักขะแยงขะแยงเพิ่นน่ะ หอมสนั่นเลย เสียไปใส่แกงหน่อไม้ส้มมาแลงแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่เนาะ ปล่อยให้มันยาว ปล่อยให้มันงามหั่นล่ะ เก็บกินแต่พวกน้อย ตั้งใจให้มันเป็นดอกเนาะอันใหญ่ๆนี่ให้มันเฟื้อยออกมานะ หอมนานหอมชื่นใจ หอมชื่นใจยิ่งกว่ากลิ่นมาดามเหมือนตัวนี้ นะ จะไปใส่แกงอ่อม ใส่แกงอ่อมก็แซ่บ แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บ โอ้มาเบิ่งหมักถั่ว เบิ่งหมักถั่วยาวลัดฟาดอยู่นี่โอ้หนาวแล้วก็สิได้กินอยู่ตัวนี้ นะยาวคักพุ่นนะ โอ้หน่วยน้อยๆเต็มเลย โอ้ยลูกข่อยดื้อคัก หอยมันมาดกหยังเนาะยามนี่หนาวๆนี่มึงเนี่ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้เป็นสายอยู่เด้พุ่นน่ะ มาดูถั่วนี่นะ มาเดินดูถั่วกัน เอา ถั่วย่อยย้ำยางอยู่บัดนี้โอ้ยถั่วคือมาดกยามอันหนาวแท้เนาะบัดนี้ แจ๊กอย่าส่งเสียงดังสิ ฟักทองกำลังเป็นหน่วยหลายตัวเนี่ย ก็เหมือนเช่นทุกวันน่ะเนาะ พอตอนเช้ามาก็หาออกเดินดูสวนน่ะเนาะ จักใส่ไปใส่เนาะ โอ้ปลาหมอพี่ข่อย หนาวมาแล้วมันก็ไม่ทันหรอกเนี่ยหรือยังไง เห็นบ่ โอ้ใบกรอบบ่ล่ะ ออกดอก แต่มันก็ยังมีแดดอยู่ หนาวคักได้เนี่ยใส่ห่มเสื้อตัวใหญ่ๆออกบ้านเนี่ย ทานตะวันงวดสุดท้ายแล้วตัวเนี้ย โอ้แตงโมมีสองหน่วยตัวนี้เขาก็เห็น แตงโมมีสองลูกด้วยนี่อันนี้หนึ่งลูกใช่ไหม ยังเอาเบิ่งอีกกัน นี่หน่วยหนึ่งนี่โอ้นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งดอกมันอีหลีตัวนี้ดอกมันจริงๆด้วย นี่ ดอกมะเขือพวงนะโอ้ย ลุ้นแทบขาดใจแล้วนะนี่เนี่ยมันหนาวแล้วไง ลุ้นไปน้ำเลยข่อย มันสิได้เกิดดอกบ่หนาวว่าสัน รีบๆเป็นหมากเด้อ เสียดายจัง ตายค่าม่านค่าดอกซะบ่เอ้า จ้าเอ๋หนาวไหมจ๊ะ น่ะแม่งอีหยังเนาะหนาวบ่เนาะนี่ แม่งแข้งขาโปติ สงสารตาสัตว์นี่แหละเนาะพุ่นน่ะเบิ่งว่า พี่แจ๊ดเดินไปตรงโน้นแล้ว